ราชบำรุงถวายพัดเป็นหลักฐาน ภาวนาประกอบกิจท่านสสสยามเพ็งทอง ก็คือ นางแว่นฟ้าทองศรีนายกองค์การเรือนพรได้เข้าสู่บริเวณมณฑลพิธีได้ ถ้ามองเข้ามาจะอยู่ด้านซ้ายมือคุณพระราชภาวนาโสพลด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มหาบุญตากิติวันโนเปรียญธรรม7ประโยควัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานคร2 เขต 1ธรรมวิสุทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอ
สุนใจบางประดงผู้ใหญ่บ้านหมู่7บ้านคำเมือง และ นายเวรพลแสงสีเมืองผู้ใหญ่บ้านหมู่8
ครับขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ผู้อัญเชิญกองเพลิงพระราชทานมายังสถานที่ประกอบพิธีแล้วนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูประทีปธรรมานุวัตร สุทิน ทีปธรรมโม อดีตเจ้าคณะตำบลไคสีเขต 1และเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์ ณ เมรุชั่วคราววัดศรีสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูประทีป
กมลวรรณ อภัยโส ประกอบอา
ลำดับนี้เกล้าขอกราบอาราธนาพระเดช
คนไหนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าคณะตำบลให้ไปที่ศาลาในเวลานี้ครับ ครับก็ วง
มาครับโอ้ยดีใจหลายพี่น้องมาหลายบุญหลายสาธุสาธุ โอ้ หลวงพ่อผูกแขนให้ยังวะ หลวงพ่อเอาฝ่ายมาผูกแขนให้ รถ ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬท่านสสสยามเพ็งทอง มามอบให้ครับผมโอ้ได้ซักภาพแล้วเอง อ้าวขอบคุณ
ชา ชาตปัจจโย อาเสวนามาจโย